พอถึง7 วันมึงก็
กินน้ำตกกูกินคอหมูย่างไอ้โง่
เอาคืนมึง
เฮ้ยพี่ไอเกโช
ไม่ FC พี่แวนครับไปอะไรครับ
นิดหน่อยน้อง
พี่แวนครับ
ไม่ FC ครับ
เฮ้ยนี่ใครอะถือปืนอ่ะ
ตอนนี้อาวุธมันสู้
เซนไงพี่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ที่รักเราที่รักเราสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โทนี่เป็น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ดังใหญ่ละเมิน
เอ้ยเป็นอาของพี่ภูเขาใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับน่าใช่
แล้วพี่ก็เป็นลุงหนูนะ
5 คนแล้วนี่
เป็นลุงเรา
ไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้ดังใหญ่ละเมิน
เป็นลูกพี่ภูเขา
โอ้ยาวเลยยาดบึ้มเลยอันนี้
สวัสดีครับคุณลุง
โอ้ยญาติบึ้มเหรอ
หลานหลานเหรอครับหลานเหรอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ญาติบึ้
เรียกว่าหลานได้ไหมครับเรียกว่าหลานได้ไหมครับ
มเลยอันนี้ เอ้ยแล้วเป็นลูกหนูแล้วแล้วพ่อเราอะคืออะไร
ภูเขาเขา
ว้าว
ใช่
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
ลุงแฝดหนูแฝดทางนี้ครับ
อันนี้แฟนทางนี้อันนั้นก็พี่
อันนี้ใครอ่ะ
พี่ชายหนูครับ
นี่ครับลุง
อันนี้ใครอ่ะ
คือจำมันไม่ได้แล้วครับ
เอ้ย
อาเซน
นี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เดี๋ยวนี้ผมอยู่แค่สองคนแล้วเดี๋ยวนี้
ครับพี่โทนี่รู้อยู่
เดี๋ยวที่ลงที่รักไม่มีแล้วที่รัก
ครับใช่ครับ
โอ้
ก็มีนี่ไงครับก็ดีรัก
โอ้ที่รักโอ้ย
ครับ
เที่ยวดูดิดูดิ
ไอเซน
หูขาวด้วยดูดิดูดิ
น้ำเหนียวอ่ะ
ไอ้แวน มึงแทงพี่เหยาวะ มึงรู้จักพี่เหยาวะ
ผมถอดหูก็ได้ครับ
ถอดไปเชียว
อะไรวะ
พี่เหยาอ่ะพี่เหยารู้จักปะ
หูอะไรครับหูอะไรครับ
รู้จักปะ
โอ้แมวไม่มีอะไรครับ
ไหนครับไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อ
อย่ามา ก๊อปดิครับ
แล้วถอดหูมีคนงอนนะครับระวัง
ที่รักครับผมโดนต่อยครับที่รักครับ
เฮ้ยไอ้เฟียว
ใช่เรียกพี่โทนี่
เฟียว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 
ทำทรงเรียกเพื่อนกู
เฟียว
แกล้งมันแกล้ง
เชียวเฟียว
มาด้วย
ก่อนเรียกที่รักที่รักเรียกเพื่อนกูที่รักจะดูวันนี้เปลี่ยนเป็นที่รักอีกแล้ว
เฮ้ยช่างเถอะถือเข้าใจน้องเติบโต
เออ ไม่เป็นไรเว้ย
เชื่อเลยวะแต่ละคน
ใช่ป่ะตั้งแต่
ใส่รองเท้าพี่ใส่รองเท้าใหม่ได้ไหม
ลูกหนูเปลี่ยนไป
ใส่รองเท้าใหม่ได้ไหมครับ
ใช่ป่ะ
ปกติเป็นยังไงเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นนักร้อง
เฮ้ยอยากเติบโตนะ
เด็กเด็กมันอยากเติบโตดิพี่
รออะไรอ่ะ
ปกติมันเป็นยังไงอะครับ
ไปไหน
ไม่ต้องมากอดไม่ต้องมากอด
Yeah man what's up bro
ไปไหนเขาที่รักครับไปไหนเขา
เจ้ามืดแล้วเรา
แล้วเป็นไงบ้างแล้วนี่คือยังไงครับพี่เราอัปเดตไหม มีอัปเดตไหมมีอัปเดตไหม
อะไรครับไม่ได้เป็นรายการครับเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ย
เอาดีเอาดีอัปเดตอัปเดตอัปเดตไหมอัปเดตไหม
มีเขามีอัปเดตมีอัปเดต
ผู้หญิงเสียใจแย่เลยอ่ะ
เป็นเพื่อนกันเหรอ
อะไร ใครถามใครครับ
ก่อนครับเฮีย
ครับ
อัปเดตครับเรียกหนูแต่ไม่มีอะไรเฮียว่าไง
ว้าว
เรียกหนูด้วยเหรอ
พี่ไม่ได้เรียกหนูเหรอ
หนูดิแวน
ไม่
โอ้โห
จริงเหรอ
อ๋อมาพี่เฟรมมัน
เป็นแฟนนะพี่เป็นแค่เพื่อนนะ
ว่าปะวะ
อ๋อก็ไม่ได้ว่าอะไร
เสียใจแย่เลยดิเซนแบบเนี้ยเขาบอกเป็นแค่เพื่อน
เออหยอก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 
ว้าวหยอกด้วยโอ้ยโอ้ย
ของจริงว่ะ
ของจริงว่ะ
จริงของจริงของจริง
ของจริงของจริงของจริง
แวนน้องมันตามรอยมึงอ่ะ
จริงว่ะ
ของจริงของจริงของจริง
แกงดูไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้เสียงใครวะ
เพราะว่าให้สัมภาษณ์ไหมครับ คุณใครก็ได้ครับ คุณดูไว้
นะครับคุณแวนครับคุณแวนคนหัวหน้าใหญ่สุดในแก๊ง
คุณแวนใช่ไหม
พ่อคอแดงครับ
เดี๋ยวเรามา
หัวแก๊งครับคนเนี้ย
ดูปะ
หายกระตุกยังครับ
อะไรอะอะไรอะ
stream ที่รักหายกระตุกยังครับ
อ๋อยังไม่หายครับน่าจะพรุ่งนี้น่าจะมีคนเข้ามา
หนัก
อะไรนะ
หลังน่าจะพรุ่งนี้หลังบ้านน่าจะเข้ามาทำให้ไปดูก่อนว่าไง
อ๋อโอเคครับ
วาโลวาโลเปล่าวาโลว่าครับ
เอาครับเอาครับ
ผมอยากเล่นวาโลครับผมอยากเล่นวาโลครับ
เดี๋ยวผมดูครับ
ว้าววาโลครับมีแค่สองคนไม่จะมีเราดิ
เออจริงครับวาโลมีแค่สองคนนะดิพี่เมื่อวานอ่ะ
โอ้เกินอ่ะ
พี่ว่าไงอ่ะ
เมื่อวานที่รักไม่อยู่ครับที่รักหลับ
ไม่จริงครับไม่จริง ทีมพี่โทนี่ครับวันเนี้ย
ถูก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 
รู้อยู่ว่ามีทีมใคร
ขาอ่อนใช่ไหมเฮีย
เรียกว่าลุงโทนี่อะครับ
ลุงโทนี่ไม่เฟี้ยวเลยลุงโทนี่มันแปลกๆเหมือนคนทำขายบุหรี่เลย
อาโทนี่ อะไรอ่ะก็แค่ชื่อครับ
ก็เรียกพี่ก็ได้ครับเรียกพี่โทนี่ไง
ครับ
ครับเอ้ยแล้วหูแมวเราหายไปไหนอะ
แต่พี่มีศักดิ์เป็นอาเลยเหรอ
ไม่ใส่ครับ
เออมีสับเยอะไปหมดไม่แต่คนลูกเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเมื่อไหร่พี่หนูจะมีลูกสักที
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะดิ
น่าเด้นั่นน่ะเด้เงินครับ
นั่นน่ะสิ
ผมได้แล้วผมได้คนแล้ว
ใครครับ
ถ้ามีลูก
ไงพิธีกรไมค์บูมเราเนี่ย
คนไหนเป็นแฟนเราดีวะแวน
เอ้ยก็ไอแวนไปก่อนแล้วกัน
ไอ้แบ็คคือรถน้อง
แฟนมันแวนเป็นที่รักอยู่แล้วฮะ
ถูกครับ
มึงปล่อยพี่
จริงๆที่รักก็มีสามคนเลย
แต่เซนตอนนี้มัน
เปลี่ยนไปอะดิ
อะไร
เปลี่ยนไปแล้ว
ผมไม่ได้เปลี่ยนไปครับผมยังมีที่รักเหมือนเดิมครับ
เชื่อใครไม่มีใครเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนเธอวะสรุปยังไงวะอย่างงี้
จริงครับวันนี้จริง
ไอ้โก
หยอกเล่นหยอกเล่น
ครับ
หูแมวเราไปไหนอ่ะ
ไม่ใส่ครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เซนเขาไม่ใส่คู่ลูกวะ
เขินนะมันคือแบบว่ามันแย่นะมันรู้สึกแย่เหมือนกันนะโอเค
ก็ได้ครับ พี่อยากครับหนูสิครับผมไม่ชอบ
โอเคนะครับ
โอเคโอเคครับ
ถอดได้ครับถอดได้ครับ
ไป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 เขียว
จะถอดตามทำไมครับ
อ่ะก็บอกว่าอยากก๊อปก็ใส่ไปเลยครับก็ใส่ไปเลย
ตามด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขินอ่ะ เขินจัง
พี่หลอนว่ะ
ไม่เอา ก็เขินอ่ะ
เจอกันครับ
อ้าว
เอา
รถพี่ด้วย
ไปกลับดีกว่ากระดาษเขียว
นะครับ
เก่าไงอ่ะ
กระดาษเขียวแล้วเต็ม
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอเซน
ขอเพิ่มหน่อยครับ
อะไร
มันไส้ครับ
เขินเขินเขินรู้
อ้าวจะเอาอีกรอบเหรอครับได้ครับ
เอ้ยเขินอะไรไม่ออกไหม
ไม่
พี่แวนขอข้าวหน่อยครับ
ไม่มี
บินแล้วครับ
เออไม่มีข้าวดิ
ไปภูมา
ทำอะไรของได้นะครับเฮ้ย
เอ้ยอุ้มดิไปอุ้มดิถีเขาเขียนบอร์ดไปไปไป
ไปดีกว่าไปดีกว่า
มันเร็วจังเลยครับ ชนครับชนครับชนมันชนสิครับ
ตามสั่งเหรอ
นี่ต้องการอะไรวะ
โอ้ย เธอมากับผู้หญิงนะเธอต้องการอะไรวะ
ไม่ต้องการอะไรครับ
เออเธอก็ขับรถไปดิเอาเลยเอารถไปใช้เลยเจอข้าเขียว เฮ้ยปล่อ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 ย เออเนี่ย มานี่มานี่อุ้มมาอุ้มมา
สี่เหรอ เดี๋ยว
เสียงมาจากไหนอ่ะ
เสียงอยู่บนหัวครับ ผมอยู่บนหัวเห็นผมไหม
สวัสดีครับ
เราหม้อกันหน่อยได้ไหม
อยู่บนหัวครับได้ยินหรือเปล่า
โอ้ย
เขาโปครับเขาโปครับผมกำลังจะแบน
ให้ภูเขาให้ภูเขามาด้วยดิ
เฮ้ยภูเขาไปดิ
ภูเขามาด้วยภูเขามาด้วย
คุณอุ้ม
ไปไงอ่ะ
เอ้ยโอ้โอ้จะเดินไปเฮ้ยโอ้จะเดิน
เออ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  กดไอ้นี่กด
ชี้นิ้ว
ชี้นิ้วที
เฮ้ยชี้นิ้ว
โฮชิโฮชิโอเคเยี่ยมไป
เหลือแค่นี้แล้วเรา
เออเหลือแค่นี้วะ
เหลือกันแค่นี้แหละ
เยี่ยคนมารถคนมีรถกลับแม่งดีนะ
เออเอาไม่ต้องเดินตากฝนด้วย
เออ
พี่โทนี่แข็งเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยยอม
ขับเหมือนรถตัวเองเลยงงเหมือนกัน
เฮ้ยเอาไปเลยไม่เป็นไรรถที่รักก็คือที่รัก
ถูก
แต่ที่รักพี่เปลี่ยนคนแล้วนะ
ยังเป็นคนเดิม
เขามีคนอื่นไปแล้วพี่เข้าใจด้วย
ยังเป็นคนเดิมครับ
ว่าดูดิ เอ้ยแต่วันนี้รู้สึกเป็นไงกันบ้างวะ
เศร้าอ่ะ
เครียดปะ
ตึงๆนิดนึง
เครียดอะเครียดผีเครียดอยู่
เหรอ
เครียดเลยอ่ะใช่
ป่าปลาย ถ้ามึงเจอแก๊งอื่นกดดันก็ไม่ได้น่ากลัวแล้วไง
ไอพี่อ่ะแล้วก็แบบถ้ามันเสียเยอะอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีไปสู้บีจีมันกลัวมันเอาสูตรไปด้วย
ครับของน้อง
มึงสู้บีจีได้อยู่แล้วเชื่อ
เขาซัดกันนะ
เฮ้ยเขาซัดกันเลย
เฮียเขาหัวไปวะ
แป๊บนึงนะ พี่ดำ
นี่ไปเลย
กันปลอม
เขาคือใครพี่ดำ
เฮ้ย
เอ้ย
เอาอะไรวะเนี่ย
ใครมา
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวก่อน
ต้องปล่อย
ลุงสวัสดีครับลุง
ปล่อยยังสวัสดีครับคุณโท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยอย่าต่อย
อะไร
เดี๋ยววะ
เขาคือใครวะพี่ด
อาเมโซ
ำดำ security มั้ง ที่ว่าทำงาน security อะ
Security เลยเหรอ
ใช่ security
ชอบอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ NTR ป่ะ
ใช่ NTR
เพิ่งโดนไป800,000เมื่อวาน
ทำไมวะ
อ๋อ ก็ไปทำเคสหล่อดิอา
ใช่หรอ
คนเขาเรียก800,000
ไปทำเคสหลอก
ใช่แล้วไปแทงผิดตัว
ไปแทง NTR
ไปแทง NTR เขาเรียก800,000
อุ้ยมึงแทงเป็น
เขาบอกว่า ฮะอะไรนะอา
เมื่อวานอุ้มไปเหรอ
เมื่อวานก็อุ้ม BG หายไป2
เย็ดแค่ เปิดหัวว่ะ
แต่ประเด็นคือ
ที่รักเนี่ยอุ้มใครหรือเปล่า
อุ้มใคร
อุ้มกระหล่ำ
โอ้พี่
เฮ้ย
งานคืองานไง
โคตรแย่อะ
งานคืองาน
กระหล่ำ
นี่จากก้างทองก้างทองก้าง
ทำไมอ่ะเออทำไมอ่ะ
ถาม นี่
ออกตัว
ถามโอ้โห
คนที่หาย
อะไร
ใครอย่าผมพิมพ์บอก
นี่
อ๋อรู้แล้วอีกคนนึงเอามากิน
เออ
รู้แล้วรู้แล้ว
อยู่กูไปแล้ว
เถียงเหรอ
เออพิมพ์ข้อความ
ไปใจเย็นน้องชายนี่พี่เองน้องชาย
เดี๋ยวไปตกปลากันพี่ฟอ
ไปไหนกันตอนเนี้ย
ตกปลา
เอาแล้วคุณเด่นชัยอ่ะ
คุณเด่นชัยไปไหนไม่รู้เนี่ย
คุณเด่นชัยเขา
อ๋อ
เขาพูดยัง
เปลี่ยนชุดดีกว่ามัน
ไม่เป็นไงค่ะ
โอ้กูก็จะไปแล้วกูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณลุง
เปลี่ยนเป็นอาดีกว่าเที่ยวกว่า
อา
เออ
4 โมงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แก่ไงไม่รู้
คุณอาสวัสดีครับคุณอา
อันนี้ฟิตเหรอ แล้วเป็นไงทำงานใช้หนี้ถึงไหนละ
เออไอ้เหี้ยเมื่อวานจะไปกำลังไปตกปลาหน่วงเกือบตาย
ได้อะไรอ่ะ
นั่นอ่ะ
วันนี้จะไป
ได้วอลโลเดียวอ่ะยังไม่วอลโล
ไม่ได้ไป
ฮัลโหล
รถใครอะยืมก่อนไปเปลี่ยนชุดดีกว่ากัน
พี่เซนพี่เซนพี่เซนเอาพี่เซน
นี่จะเอาอีกแล้วเหรอ
จะเล่นอยู่แล้ว มั้ง